มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แบมแบมขึ้นภาพโปรไฟล์สีดำ ลบคำว่า GOT เซเว่น ออกจากไบโอ หลังดราม่าถล่มค่ะ ทำเอาเหล่าอากาเซ่ใจหายอย่างมากนะคะ เนื่องจากไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากศิลปินหนุ่มแบมแบม GOT เซเว่น หรือว่าแบมแบมกันพิมุกภูวกุล ได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Instagram แล้วก็ Twitter เป็นสีดำนะคะ และยังเอาคำว่า GOT เซเว่น ที่เป็นชื่อวงออกจากไบโออีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ยังมีการลบบางโพสต์ แล้วก็หลายๆรูปออกไปอีกนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าแบมแบมเองได้ unfollow แฟนคลับ แล้วก็ลบมีมของจินยอนสมาชิกของวง GOT เซเว่น ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์ลงใน Instagram Story ออกไปจนเกิดการคาดเดาไปต่างๆนานาค่ะ ถึงสาเหตุการกระทำของเขาในครั้งนี้นะคะ พร้อมพากันเข้าไปให้กำลังใจแบมแบม แล้วก็แสดงความเป็นห่วงถึงสภาพจิตใจของแบมแบม ในตอนนี้อย่างล้นหลามค่ะ โดยสาเหตุการคาดเดาของเหล่าอากาเซ่นะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวของหนุ่มแบมแบม ที่ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นภาพสีดำนั้น แล้วก็ลบมีมออกจากเพื่อนร่วมวง เนื่องจากว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มมองว่าไม่เหมาะสมเกี่ยวกับโพสต์ของจินยองค่ะ โดยก่อนหน้านี้หนุ่มแบมแบมได้โพสต์ ไอ จี Story แล้วก็ Twitter เพื่อช่วยโปรโมทงานแสดงชิ้นใหม่ของจินยอง ซึ่งข้อความนี้แบมแบมได้มีการออกมาโพสต์บน Twitter แล้วก็ทางด้านจินยองเองก็ได้เคลื่อนไหว พร้อมทั้ง mention แบมแบมตามปกติ แต่เมื่อมีเหล่าแฟนคลับบางกลุ่มพูดถึงเรื่องนี้ในทางลบนะคะ โพสต์ดังกล่าวของหนุ่มแบมแบมก็ถูกลบออกไปทันทีค่ะ แล้วก็เปลี่ยน display เป็นสีดำนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากที่เกิดขึ้นใน Twitter ก็มีการผุดแฮชแท็กแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับแบมแบมอย่างมากมายนะคะ และยังพบว่าแบมแบมได้เปลี่ยนเข้าไปใช้แอปพลิเคชัน เพื่อที่จะพูดคุยกับแฟนคลับอีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ โดยแบมแบมได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เกาหลีระบุว่า ชอบแอปพลิเคชันนี้เพราะว่ารู้สึกเหมือนเอา Instagram กับ Twitter มารวมกัน แถมยังรู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้นด้วย ทั้งนี้เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะว่าทำไมไอดอลหนุ่มถึงเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นสีดำ และมีอะไรเกี่ยวข้องกับดราม่าด้วยหรือเปล่า โพสต์ดังกล่าวหรือไม่คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ